เทศมนตรีตำบลหนองบัวระเหว ประธานในพิธีที่เคารพอย่างสูง ท่านวิทยากร ท่านผู้มีเกียรติ และผู้เข้าร่วม รับการฝึกอบรมทุกท่านกระผม จ่าเอกวัฒรักษ์หารบหัวหน้าฝ่ายอำนวยการรักษาราชการแทนปลัดเทศบาลตำบลหนองบัวระเหว ในนาม ด้วยการอบรมในวันนี้ จะได้บรรยาย ให้ความรู้เรื่องทฤษฎีการเกิดไฟ การใช้ก๊าซหุงต้ม การใช้ถังเคมีดับเพลิง รวมถึงความรู้เบื้องต้นกับ เหตุสาธารณภัยและฝึกปฏิบัติการดับเพลิงเบื้องต้น โดยได้รับการสนับสนุนจากวิทยากรจากองค์การบริหารส่วนตำบลส้มป่อย ซึ่งจะทำให้ ผู้เข้า
ท่านวิทยากร ปลัดเทศบาล คณะผู้บริหาร ผู้อำนวยการกอง หัวหน้าฝ่าย พนักงานเทศบาล ตลอดจนผู้เข้ารับการฝึกอบรมทุกท่าน ดิฉันนางอาริยา ชวนะสมบูรณ์ นายกเทศมนตรีตำบลหนอง
ปิดเลยครับ
นี่นะ
ปิด ปิด
เนี่ยอ่านดังก๊อกแล้วนะครับ
สลักออกครับ
สลักออก
จับสายครับ
จับสาย
จับตรงไหนครับสายจับตรงไหนนั่นมาได้ฝึกไปคิดลุกขึ้นมาครับ ยกทางนี้ครับลุกขึ้นมาอย่างนี้ครับ มาครับเดินมาการดับไฟเข้าทางเหนือลมนะ ครับเดินครับเดินเดินครับลองเดิน เดินมาทั้งหมดครับลองเดินพอ ดับยังครับ ดับแล้วจุดต่อโอเคเดี๋ยวจุดต่อไปครับต่อ
วางดึงสลัก
จับสาย กด เบิ้ลไปนี่นะเดิน เดิน พอดับแล้วดับแล้วดับแล้วถอย ผมเบิ้งหอดไฟสิเมื่อกี้น่ะ ถามครูว่าเอาได้ยัง จับตรงไหนเจ็ดจะเข้าใกล้ไฟ ไล่แต่ล่างครับไล่ขาล่างเดินครับเดิน เดินครับเดินไล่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  อ้าวไม่ดับถอยบอกเพื่อนมาช่วย มาทางนี้มาทางนี้ นี่ของแท้ โอเค เรียบร้อยครับเหลืออีกคนหมดแล้วใช่ไหมผู้หญิง เจ็ด อ๋อโอ้ยสุดยอดแล้ว ขอจะป้องกันที่เราดับไปจริง มาขอไล่ไปจากตรงนี้นะครับ ไล่ไปจากตรงนี้นะจะไปฉีดมองกลางเด้อ ไล่จากตรงนี้ไปเลยครับ
ไฟไหม้ไฟไหม้ไฟไหม้ พอครับพอ
คนมา มาครับมา
พอครับพี่
มาอีกสองคนเร็ว พอครับเช็ด เดินครับเดินเดิน
ไปเดินไป
เดิน เดินเดินดับยังถอยดูดิ ฉีดครับ
พี่ดับแล้ว
โอเค พอ ทีนี้